อะ
อืม
นี่จะมาซอยคุณ ซอยโกรก ม่วงเข้ม แดงก็ไม่ได้เพราะผมขาว เดี๋ยวจะหลอก ก้มนี้ ไม่ต้องเอาหางใช่ไหม
ก็เด็กคนก่อนนั่นแหละไม่ต้องไปเอาห่างไปอะไรแบบ
พอเอาหางจะรำคาญเอาทุยๆแบบว่าไม่มีหางอะ แต่สงกรานต์ก็มาสวยกันหน่อยนึง
นี่ก็จะใกล้สงกรานต์แล้วไงหนีกลับเข้ามาเดี๋ยวสาวๆเข้า
นี่เราก็ดู
เดี๋ยวสาวๆเข้าแล้วก็ไม่ได้หรอก
อืม
สาวๆเข้าใกล้สงกรานต์
ใช่ อืมใช่
คนแก่ต้องออกก่อน
อืม
เดี๋ยวก็ต่อผมต่ออะไรกันนะ
ใช่ก็ต้องสวยกันนี่
ใช่ดิ เวลาของคนแก่ก็สาวต้องรู้
เพนเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่โก้แล้วหูนี้มันร่วงแล้วมันจะขาดวะ
มันคันด้วยนะไม่คันจะปล่อยส่ง
สมควรจะคันแล้วมันเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ย เพราะมันปล่อยนานเกินไง แป๊บเดียวเราซอย
เลยบอกว่าไม่ต้องพาป้ากลับเข้าบ้านนะป้าตัดผมก่อนไม่ไปไม่เข้าบ้าน
เย็บเพนแกมาเย็นๆก็ได้แกจะต้องรีบมาทำไมกลางวัน
เย็นเพนยุง
ยุ่งเยิงอะไรให้ลูกกลับมาก็ให้ลูกดูได้
ตอนเย็นเพนมีไอ้นี่ไงค่ายข้องไงค่ายข้องแล้วเพนมีเราชนะนะแฟนมันทำไม่เป็น
อืม
ต้องใช้โทรศัพท์เป็นไง
ก็แค่กดสแกน
เขาทำไม่ค่อยได้แล้วเพราะมันมีหลายอย่าง เราชนะบัตรประชาชนคนละครึ่ง
อืม
ม.33มาอีก
อืม อันนี้เปิดหูหรือเปล่าวะลืมแล้ว อันนี้ก็เปิด
เปิด
เปิดไปเลยเนาะ
ต้องหลบเลี่ยงเวลาสาวๆมันจะใกล้มาแล้ว
เนี่ยข้าจะลงแม่น้ำด้วยเนี่ยคุณบอกคุณจะมาตัดผม หงุดหงิด ปกติเขาลงแม่น้ำไปแล้ว
อืม อันนี้ไม่ แล้วก็เปิดเลย
มันจะได้ไม่จิ้มตากัน
ใช่ มันยาวมากมันก็รำคาญ
อืม ตั้ง โตขึ้นมาระยะไม่นานนะที่ไว้ผมยาวแม่บังคับให้ตัดออกนี่ตัดไม่ได้นี่ไว้ไม่ได้เลยนี่เขาบอกมึงก็แพ้ผม
เอาไว้ไม่ได้เลย
บอกนี่ทีนี้ไว้ไม่ได้แล้วทีนี้ไม่ใช่หรอก
ผมงอกไว้ฮะ อืม
ตรงนั้นก็งงหัวแบบความดันต่ำเขาไม่รู้
อืมอืม
เขาหาว่าเราแพ้ผม
อืม
ผมยาวปะล่างเราก็รักผมเราผมหน้า
อืม
คนนั้นนะข้ามก็พอแก่เริ่มก็ร่วง
มันมีอายุมันก็ไปตามวัยแล้วจ้า
พอแก่เริ่มก็ร่วง
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์หมดแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่เราก็ซอยตรงทุยเดี๋ยวเราก็โกก เปิดถูไปเลย หายไปนานแล้วจนลืมแล้วเนี่ย
อืมจะเข้ามานั้นจะเข้ามาไม่ได้
เดี๋ยวให้มีคน
ก็ฉันก็ บอกนานแล้วตาฉันไม่ดีไม่กล้าขับรถ
เขาไม่ให้มาแล้วใช่ไหม
ไม่
รถมันเยอะด้วยตัวเองตรงนี้อันตราย
อืมใช่ อันตรายไง
มันก็เปิด
ก็เลยไม่กล้าก็มาพร้อมกับไอ้แก้วก็มา
ผมขาวอ่ะ
พร้อมกับไอ้แก้วก็มา
ผมขาวอ่ะ ซอยยากเพราะว่ามันจะเห็นชัดต้องเอาเนียน เสร็จละก็ลงแล้วคราวนี้ อันนี้เราก็ลงสีแล้วเสร็จ คุยได้อยู่ เนี่ยซอยไปซอยไปก็จะเหมือนนี่แหละไฮไลท์สีขาวอย่างเดียว ก็ลงสีแล้ว
อีกไม่กี่วันก็มาแล้วสภาพอะ ก็ใกล้สงกรานต์นะ
โอ้สาวๆก็สวยกันทุกวัน เขาไป นั่นเขาก็สวยกัน
ลูกค้าเจ๊อยู่ทางหนองผูไม่ใช่เหรอ
เยอะแยะ ทั่วไปหมด
มันก็มากันแล้วสาว
บอกว่าสาวๆมาทุกวันแก่ๆนี่แหละนานมา
แก่ๆมันตาไม่ดีไม่ได้อะ
สาวๆเขามาทุกประจำเขาต้องสวย
แก่ไม่กล้าเลิกรถป่ะ นั่นนะ
ก็เวลามันมาก็พามาสิ ให้พามาสินะ
อืม
ข้อมเพลต้องเน้นโคนโคนงอก
ชีวิต
อืม
ต้องกินต้องใช้
มันต้องกินต้องใช้ทุกวันน่ะ
เรื่องใช้เรื่องเยอะ
ไม่เหมือนหนูนาไปทำงานหมดหรือยังลูกๆอะ
ใคร
ลูกๆอะ
อ๋อ ยังเรียนอยู่เลย ยังเล็กอยู่เลย
ถ้าเขาทำงานได้เขาก็จะเลี้ยงตัวเขาได้ เราก็ยังเบาใจไปอีกหน่อยเนาะ เราก็ไปช่วยใครตอนขาด
เนี่ย
มันมีแค่นั้นในชีวิตของมนุษย์
โกกเสร็จหวีไปหวีมาให้มันนั่นเราก็ต้องดูเช็คอีกรอบว่ามันกลมกลืนหรือยัง กบผมงอกอะ ลงใหม่ๆแล้วมันจะสีมันจะแรงก่อนมันก่อนจะสโลป อันนี้มันลงทุกร่องอันนั้นอะเวลาหวีแล้วอ่อนหมด อ่อน ต้องซอยแห้งเพราะฉันก็ต้องมาเป่าเสียเวลาอีกนานไง เพราะฉันซอยแห้ง
โอ้ เจอพ่มเห็นเนี่ยจะบอกพ่มเห็นไม่ได้สร้างมา2 วันแล้ว
แล้วก็ใส่ อันนี้ผมมันนั่นเดี๋ยวเราก็จะมาซอยนี่เป็นสอง เดี๋ยวก่อน
เมื่อเช้าจะโดนเอ็ด
เห็นแท้ค้าง
เขาบอกว่าให้ไปหาหมอ
เอาแค่คนนั้นพอไหมน่ะข้างหน้าเนี่ยน่ะอีโทนเสื้อแดงอ่ะแค่นั้นก็พอมั้ง
เออ
ละซอยให้มันเป็นทรงหน่อยอ่ะ ให้รู้ว่าเป็นทรงแล้วกันนะ อุปกรณ์เยอะไม่ต้องกลัว
ไม่ได้สระมา2 วันแล้วมันเหนียว
ซอยแล้วเดี๋ยวพลาโกกแล้วก็จะเสร็จเลยไม่งั้นมันต้องมาเป่าท้ายเลย ซอยอันนั้นให้มันกลมกลืนก่อนเพราะผมเขามาแบบขาวมาก ต้องให้มันละสีมันก่อนแล้วลงรอบ อันนี้ก็โกะอีกหัวหนึ่งนี้แล้วก็จะอบไอ้น้ำด้วย สีมันจะติดดีสีอะไรมาเนี่ย สีของอะไร
เขียวเขียว
เขียวเหรอ เขียวมันก็น่าจะกลมกลืนอยู่ ต้องใส่ดำช่วยอ่ะเพราะว่า ผมขาวไงอันนี้เราก็ ยกขึ้นเลยนะฮะ
ใช่ว่าออกจากร้านไปอุ้ยมุกดานี่หว่า
นี่แค่นี้ฮะพอนะ
เอาไว้มัดไง
โอเค อะไร อะไรครับคุณป้าขา
ซอยตรงมุกดาเลย ตายแล้วทีเนี้ยใช่หนังรับงานไม่ทันนะไม่ไหว
ทำไงวะ
เดี๋ยวถ้า
อันนี้แล้วก็ใส่
เจ๊ออกไปแล้วเป็นมุกดาแล้วก็ใช่หนังรับงานไม่ไหว
ทำไมไอ้นั่นทำไอเอารถเกตมาเกตหน้าใหม่
เออ
เปลี่ยนหน้าฟิวใหม่ <laughs> ไถหน้าเก่าทิ้ง
หน้าเขาเป็นแป้นเหมือนกันนะเธอหน้าเขาเป็นแป้นเหมือนมุกดานะเนี่ยถ้าเป็นตอนสาวๆนะกลัวคล้ายนะ
อันนี้ใส่ มุกดาคนไหนวะลืมแล้ว
นู่นไง
อ๋อดารา
สีแดงเนี้ย เออ เกิดออกไปข้างนอกเป็นมุกดาแล้วเหอะ หน้าเขาเป็นแป้นเหมือนกันนะเธอ
นี่เรานั่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเซ็ต เนี่ยพอซอยนั่นมันก็มี volume นะผมตัวเองอะตัวเองสวยนะ
ไม่มีคนอื่นนั้นเลยเราสามคนนั้นทะลึ่งกันได้เราเล่นกันได้
เจนาชอบแบบสนุกสนุกไม่ชอบซีเรียส ตรงนี้มันก็น้อยหน่อย ข้างหน้านี่ เอากระชากไว้นะจัดให้แล้วกัน แก่เกินอายุเท่าไหร่
เอาแบบที่มันมัดได้อะ
มัดได้เนี่ยไม่ต้องกลัว มัดก้าวได้
อย่างจะห่วงมัดเนาะ
มันร้อนถ้าไม่มัดไม่ได้หรอก
เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยวัดได้ไม่มีปัญหา นะอันนี้เราก็ปล่อยตกๆมันกระชากไวนิดนึง มัดได้ไม่มีปัญหาเราก็กะให้ตัวเองอะ ใช่ปะล่ะ เนี่ย พอได้แค่นี้พอไหม โอเค สำหรับคนขี้ร้อนขี้เบื่อเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะเป็นลงสี กระชากไว เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวสบายเกินลำบาก นี่ก็อ้วนหน้าบานเลยมีความสุขเลย อันนี้เราก็จะมาลงสีเขียวนะ ลูกค้าสีมาเอง เราก็ใส่ดำผสมมาหน่อย
เต็มกระปุกเลย
ผมหนาไม่หนาไม่นั่นเอาไว้อยู่ ไม่หมดหลอดไม่อยู่ผมเยอะ แล้วผมเส้นใหญ่ด้วย
ฉันอยากจะหน้ามั่งมันร่วงมาหมดแล้ว
มันมีอายุแล้วก็ต้องตามวัยแล้วคุณพี่ขา ต้องตามเวลาของมัน
เมื่อก่อนหน้าปึ๊กเลย
มันหนาอยู่แล้วแต่ก่อนมันไม่ยังไม่มีอายุไงฮอร์โมนมันเยอะอันนี้เราก็โกง มันก็ตามวัยตามเวลาของมัน
พวกเซลล์พวกอะไรมันจะลดไอ้นั้นไปนะ
ใช่
ความรุนแรงมันนะ
ใช่ โกนงอกเยอะ
มันเป็นอะไร
ผมมันเส้นใหญ่ ผมเส้นใหญ่เลยออกง่าย บางคนโกกกันเองอ่ะ มันเห็นน้ำยาเยอะกูก็ตะเลงไปโคนหมดที่ตรงข้างบนเกิดไม่พอมาต้องทาให้เสมอก่อนเหลือแล้วค่อยมาว่ากันทีนึงโกกผมอ่ะ ให้พอดีพอดีมัน ต้องหวีให้นัวไม่ต้องกลมมากเดี๋ยวปวดหัว รุ่นนี้มีความดันด้วยเนี่ย อันนี้เราก็เอา
นู่นนู่นนะ
พี่สาวหนูเองอยู่หลังอำเภอ
จีบหวี
เออ นั่นแหละก่อนให้ทำนุ่งขาวอย่างนี้มาที่หลังนี้ก็ไม่ทำ
อ้าวมาดูทรงก่อนดูทรงก่อน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เนี่ย
ไก่อะพี่สาว
เสร็จแล้วหนึ่งผม
กบกับพี่เขย
นั่นแหละ
เมื่อก่อนตัดรอบก็เคยไปทำ
เนี่ย อันนี้ก็เนี่ยละหวานหู
ถามฉันก็ไปทำฉันก็ไปทำกับเขา
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
พี่สาวกับพี่
จะไป
เหมือนแตนแดงประกายม่วงเข้ม
เขย เข้าอะ
จงรับลมร้อน
ไอ้ไก่อะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ไอ้ไก่คือนี้
สวยแล้วค่ะ
ไอ้ไก่แล้วก็มานี้
วันนี้มีสองอันนี้ก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปล้างแล้วเรามาเซ็ตกัน เขียวดี แต่มันไม่ได้เขียวแหลมแป๊ดนะเขียวมนๆโอเคเดี๋ยวเราไปล้างแล้วมาดูกันใหม่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเป่าแล้ว บอลเขียวอย่างเดียวเลยไม่มีสีอื่นผสม มาเขียวสวยนะคะ เขียวอะไรเราไม่ได้ดูเมื่อกี้ บอลเขียวอย่างเดียวเลย ไม่มีบอลทองสวย สะท้อนเขียว ออกเทาๆนะ ผมแห้งยากผมเส้นใหญ่แข็งแรง สวย เป็นสีเทาเลย อันนี้ตัดโอ้โหซอยพอดีเลยเดี๋ยวหนีบปลายงุ้มนิดนึง กำลังสวยสีก็สวยนะ เวลาหนีบลูกค้าสมมติว่าผมนั่นก็เราก็หนีบงุ้มหน่อย ดูด้วยว่า วัยเขาจะเปรี้ยวไหมอะไรไหมนะ ถ้าวัยนี้เราก็หนีบปลายงุ้มสวยหน่อยเหมือนใด เราก็มาดูกัน คุณพี่มันไปแล้วแกมาไม่ได้แกอยากจะมาทีนี้ไม่มีคนมารับมาส่งแกตาไม่ดีเดี๋ยวนี้รถมันน่ากลัวนะขี่รถอ่ะ รถขับน่ากลัวตรงนี้ อันตราย นี่เราก็หนีบปลายงุ้มมาเลยนะเดี๋ยวเราค่อยดู พองุ้มปลายเราก็หนีบงี้ กระชับปลายนิดนึง นี่ลูกชายเรียนอะไรแล้วเนี่ย ปออะไรนะ
ป.1
โอ้
อยู่ห้อง IEP เลย
ห้องเก่ง
อยู่ห้อง E
แรงเกิน
หมู่บ้านเพียงในล้อม
เห็นไหมโอ้โหเปรี้ยวไปเลย วันนี้คุณนายแม่ค้าสวยไปเลย จ้ะเปลี่ยนทรงสมัยเปลี่ยนหลังคาใหม่ สงกรานต์แล้ว กระชากไวเลย ปกติไม่เคยตัดสั้นงี้ป่ะ
ตัดแต่ตอนนั้นนะเพียงก็มัด
เดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้หน่อยนี่เซ็กซี่หน่อย ไล่นิด โอ้โหสวยวะ ได้ใจหันตรงนี้ดิ นี่แหละโอ้โหเท่เลย เวลานั้นก็ปัดอย่างนี้นะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สวยนะคะ บอลเขียว ดูสิ ดูมาหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบายวันนี้สองทรงสองสไตล์สองสีนี่บอลเขียวสะท้อนเมื่อกี้คุณป้าน้ำตาล แดงม่วงเข้ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ